แดงต่อนะแดงต่อนะหัวไปมือนะครับหัวไปมือแดงนะแดงนะ ต่อหัวต่อคอได้เสียครับต่อหัวต่อคอได้เสียทุกกรณีครับเย็นเย็นทั้งคู่นะเย็นเย็นทั้งคู่นะ ตัวดำห่างแข็งแข็งตดกะตดตัวดำตด เย็นเย็นทั้งคู่นะครับเย็นเย็นทั้งคู่นะ เย็นเย็นทั้งคู่นะครับเย็นเย็นทั้งคู่นะ แดงพยักหน้าบอกเข้ามาเข้ามา แดงบอกเข้ามาเข้ามา กรรมการ สองไม้ครับเป่าสองไม้นะ ฝ่ายแดงนี่ลังสาดซุปเปอร์เล็กนะครับฝ่ายโคเพชรสีไพร ฝ่ายน้ำเงินนี่โคโนดน้อยร้อยวิชา โคโนดร้อยวิชาดาราเมืองเหนือนะครับ เขาทรายนะไข่โคโชคสุนทร ชิงกันหนึ่งแสนนะครับชิงกันหนึ่งแสนคนนี้ ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดง ดำขึ้นไป ดำเกียร์ไปดำเกียร์ไปแดงขึ้นมาแดงขึ้นไป
ไม่ใช่ตัวแดงวะ
เอาแล้ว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  เอาแล้ว ตั้งชนแล้วนะตั้งชนแล้วนะ จะที่ ยืนดูเจิงกันอยู่ เอ้ยแดงเกียร์ไปดำเกียร์มา ดำเกียร์ไป แดงเกียร์ไป
แดงเท่าไหร่
แดงอัดมาแดงจุกมาแดงจุกมา แดงที่มา ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะ
แกบอก
แดงต่อ
ที่ใส่
ไอ้ดำเกียไป
ดำขึ้นซ้ายดำกดไว้แดงยก
แดงเข้าไปดำนี่มา
ซ้ายขึ้นขวา
ไอ้แดงดิ้นไป
ขวาไป
แดงจี้ไปยอดไปครับแดงจี้ไปยอดไปนะไอ้ดำดิ้นมา
ดำขึ้นขวา
แดงดิ้นไป
เดินหน้าไว้ดำกดไว้
ดำเข้ามา
ดำขึ้นซ้ายหน้ารองนะผมว่าหน้ารอง
แดงจี้ไปแดงจี้ไปแดงจี้ไป
สองลงแล้ว
สามสองรองนะแดงขึ้นซ้ายดำขึ้นซ้ายดำขึ้นขวา
ดียับคอยับคอไปเลย
เดินหน้าไว้แดงขึ้นมา
เจ็บไปแล้ว
ข้ามดำ
ราคาจะรองนะราคาจะรองนะ
ใส่ข้ามเล็กน้อย
พี่ไปแล้ว
ดำขึ้นซ้ายดำขึ้นขวา
แดง
ดำขึ้นขวา
แดงซ้ายสอง
หัวหัวแดงนะหัวแดง หน้าอยู่นะจ้องหน้าอยู่ ใครทิ้งใครใครทิ้งใครดำทิ้งขวา
หัวห่าง
โอ้แดงหน้ารับไว้
เอ้ยแดงไปดำไป
ตั้งใจเตะดี
แน่นอนกว่า
ตั้งใจใส่ดีครับดำ ขึ้นซ้ายไปแดงใส่ขวามั่งแดงใส่ขวามั่งอ๋อ ไม่ใส่ครับ แดงขึ้นขวาไว้ดำขึ้นขวา
แดงเกียร์ไป
ซ้ายแดงพาไป
แดงดิ้นไป แดงเกียร์ไป
ดำขึ้นขวาดอกนี้โดน
ทำจี้ไว้ ไอ้จี้ใครเอา
เดินไว้ดำขึ้นซ้าย
เสียนเสียนไอ้แดงท่อไปแดงท่อแดงท่อ
ไม่ได้
แดงท่อแดงจุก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 
ทางเหนืออยู่บนครับทางพลิกอยู่บน
ดำทิ้งไว้ดำทิ้งไว้
แดงสูบไป
ไอ้แดงเกียร์ไป เอ้ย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 ไอ้ดำทิ้งไป
มีอาการเล็กน้อยดำเรา
มีมาหน้ามาหลังนะครับไปหน้ามาหลังนะ
ห้าสี่ต่อครับห้าสี่ต่อสามสองต่อสามสองต่อ
ดำเรียวมาไอ้ดำเกียร์ไปเอ้ยเอ้ย
ไป ไปข้าไป
ดำกอดไปนะดำกอดไปดำกอดไปดำกอดดำกอด
ดูดีนะดำเรา ข้าไป ดำข้าไปเสียนไม่เชื่อถือดำไปแล้ว
ดำข้าไปนะดำข้าไปนะ แดงครับดำข้าไปดำข้าไป
แดงข้าไป
ตัวแดงจะไปแล้ว ดำข้าไปดำข้าไปดำเข้าไปดำเข้าไปดำเข้าไป เอ้ยหัวเรือระวังนะแดงเข้าไปดำควานมา
ดำเบียร์มา
ควานมาดำเกียร์ไป
แดงดิ้นซ้าย
ดำดิ้นมา
ตาม เหตุการณ์
ทันทันกันนะครับทันทันกันนะ
เดี๋ยวข้าก็รู้เรื่อง
คือยืนถือหัวเขาอยู่นะครับถือหัวเขาอยู่ ดำถือเขาอยู่บนนะครับดำถือเขาอยู่บนไว้
สองหนึ่งต่อสองหนึ่งต่อ สองหนึ่งแล้วราคายิ่งเกมยิ่งไหวยิ่งอยู่แดง
แดงต่อนะแดงต่อนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหัวก็อยู่เนี่ยเราเดี๋ยวมึงก่อน เดี๋ยวมึงหาการจะไปยำมานะ โอ้ โอ้ลองดูสถานการณ์ก่อน
แดงต่อหน้าแดงต่อหน้า
สองหนึ่งต่อห้าสองรองนะ
ไอ้ดำนี่ไป โอ้ย พเลิศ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 
น้อยดำเรา คิดเล็กน้อยนะ
แดงเข้าไป
ดีเท่าไหร่
ดำเลี้ยวมาดำเกียร์ไป
ซ้าย
แดงเกียร์ไป
ขวาดำที่
แดงเกียร์ไป
แดงที่ซ้าย อาการและทรงอยู่ที่มุมแดงนะครับทรงยังดีอยู่ แดงพาไปแดงดำไป
ดำนี่ไป
แดงขวาไป เดินไป
ดำออกมา
ดำไปเลี้ยวจะพา
ดำเลี้ยวมาดำโค้ไปแดงวิ่งมาดำเลี้ยวดำควานไปดำจี้ไป
เลี้ยวดำ
แดงควานมา
แดงพาไปแดง
แต่ว่าวัดเลี้ยวดีนะครับดีทั้งคู่นะ
มา
ไอ้แดงวิ่งไป ดำถือขบวนไว้ครับตัวดำถือขบวนไว้
สวย
เริ่มมีแผลขีดแผลควรแล้วนะครับสมาชิก
สามหนึ่งรองสาม
พอตัวดำเริ่มมีแผลขีดแผลควรแล้วนะ
สามหนึ่งรองครับสามหนึ่งรอง สามหนึ่งรอง ห้าสองต่อสามหนึ่งรอง
ถือหัวเขาอยู่นะครับถือหัวเขาอยู่ดำถือเขาอยู่บนนะ
สามหนึ่งรองนะ ดำ
ดำเกียร์ไป
ไป
แดงที่มา ยืนแลกยอดกันนะครับหัวห้างนี่มีไปยอดทั้งคู่นะหัวห้างมีไปยอดเติมทั้งคู่
เป็นที่เชื่อถือดำไม่เก็บอาการเลย สามหนึ่งรองสองหนึ่งสองหนึ่งต่อครับห้าสองต่อ แดงต่อครับ
นิ่งๆเย็นๆกันนะครับนิ่งๆเย็นๆกันนะ แดงนี่ไปอ้าวดำวิ่ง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  แดงได้ไหมเดียวแดงได้ไหมเดียว แดงได้ไหมเดียวแดงได้ไหมเดียว
โดนทีเดียววิ่งเลย ว่าแล้วไม่เก็บอาการ
เลิกแล้วนะเลิกเลยนะ ดำเลิกเองนะ
ไม่ทันจะยักโคเพื่อนวิ่งซะก่อน
ปิดแผน
ปิดแผนเลยว่าจะให้มันถอยออกมายักคอเออ
แผน ปิดแผนครับ
ความอยากก็วันเล่นมัน
กับ ให้ว่ายักคอไม่ได้แพ้สี่หัว
ตัวไหนอ่ะ
ไอ้ตัวแดงนั่นแหละเนี่ยกะรอไว้ยักคอ
ยักเลยเขี่ยพบเจอนี่เอง
ไป
บ่น่าจะมีปัญหานะครับบ่น่าจะมีปัญหานะ
เฮ้ย
โอ้โคตรอ่อนเลยอ่ะรับ ใส่รองเท้าดิ โยนอุตส่าห์ดีดี
แดงรอชูแดงรอชูแดงรอชู
โยนแก้หรือเปล่า โยนแก้ก็หรือเปล่า
อ่าแดงชนะเลยนะแดงชนะเลย สิบนาทีนะครับสิบนาทีลังสาดซุปเปอร์เล็กนะครับคายโคเพชรสีไพรเป็นฝ่ายชนะครับ
นาทีครับหลังสามเล็กใกล้โคเพชรสีไพร